โอ้ย เสียงแบบนี้มันช่างยั่วยวนชวนหิวจริง ๆ เลยนะคะลุงแม็ก ไข่ อาหารจานง่ายๆ ที่มีสีเหลืองทองอร่าม ราวกับแสงอาทิตย์ยามเช้า อุดมไปด้วยโปรตีนและสารอาหารครบถ้วน เป็นอาหารเช้าที่พวกเราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆ
ใช่เลยป้าแนนซี่ แต่หลายสิบปีที่ผ่านมานี่สิ เรื่องของไข่กับคอเลสเตอรอลกลายเป็นเหมือนเงาที่ตามหลอนทุกครัวเรือน เราต่างก็เคยได้ยินมาตลอดว่า ไข่แดงคือตัวร้ายที่จะส่งผลเสียต่อหัวใจ คำถามคือ เรากำลังปล่อยให้ความกลัวเก่าๆ เข้ามาขวางกั้นเราจากสุดยอดอาหารแห่งธรรมชาติอยู่หรือเปล่า แล้วความจริงทางวิทยาศาสตร์ในวันนี้ มันไปถึงไหนแล้ว วันนี้แหละ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันให้หายข้องใจ
วันนี้เรามาพร้อมสาระสำคัญที่กลั่นกรองจากงานวิจัยที่ดีที่สุดนะคะ เราจะมาดูให้ชัดว่าไข่มีบทบาทอย่างไรต่อสุขภาพของเรา ตั้งแต่ระบบหัวใจและหลอดเลือดไปจนถึงความจำที่คมชัดของคนวัยเรา
เตรียมพร้อมรับฟังข้อมูลที่จะเปลี่ยนมุมมองการกินไข่ของคุณไปเลยนะครับ
จุดเริ่มต้นของการถกเถียงเรื่องไข่ มันอยู่ที่สารประกอบตัวหนึ่งค่ะ นั่นคือคอเลสเตอรอล ไข่ไก่ขนาดใหญ่หนึ่งฟอง มีคอเลสเตอรอลประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม ซึ่งในอดีตเกณฑ์ด้านสุขภาพเคยแนะนำให้จำกัดการบริโภคคอเลสเตอรอลทั้งหมดไม่เกิน สามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน
แต่โลกเปลี่ยนไปแล้วครับ แนวทางการบริโภคอาหารสำหรับชาวอเมริกันปี สองพันสิบห้า ก็ได้ถอดข้อจำกัดที่เข้มงวดนี้ออกไปแล้ว เพราะนักวิทยาศาสตร์เริ่มเข้าใจแล้วว่า ร่างกายของเราจัดการกับคอเลสเตอรอลที่กินเข้าไปได้ซับซ้อนกว่าที่คิดมาก
ฟังตรงนี้นะคะ สำหรับผู้ใหญ่ที่สุขภาพดีทั่วไป การวิเคราะห์งานวิจัยเชิงทดลอง แบบสุ่มและมีกลุ่มควบคุม อาร์ ซี ที เอส ที่เข้มงวดที่สุด พบว่าการบริโภคไข่ในปริมาณที่มากกว่าปกติ เอ็ม อี ซี ส่งผลให้ระดับไขมันในเลือดเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่น่าเป็นห่วงเล็กน้อย
ถูกต้องครับป้าแนนซี่ ผลการวิเคราะห์ขนาดใหญ่ ชี้ชัดว่า กลุ่มที่กินไข่มากขึ้น มีระดับ แอล ดี แอล ซี หรือไขมันเลว สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยค่าเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นคือ แปดจุดหนึ่งสี่ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
และที่สำคัญกว่านั้นคือ การกินไข่เพิ่มขึ้นยังทำให้อัตราส่วน แอล ดี แอล ซี ต่อ HDL-c สูงขึ้นด้วย โดยเพิ่มขึ้นเฉลี่ย ศูนย์จุ หนึ่งสี่ ทำไมอัตราส่วนนี้ถึงสำคัญ ก็เพราะนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอัตราส่วน LDL-c ต่อ HDL-c เป็นตัวทำนายความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด หรือ CVD ได้ดีกว่าการดูค่าใดค่าหนึ่งเพียงอย่างเดียว ยิ่งอัตราส่วนนี้สูง ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงค่ะ
และสิ่งที่ต้องจับตาดูคือ ผลกระทบด้านลบนี้ ทั้งการเพิ่มขึ้นของ LDL-c และอัตราส่วนที่สูงขึ้น ยิ่งเห็นผลชัดขึ้นเมื่อช่วงเวลาการทดลองยาวนานขึ้น โดยเฉพาะการบริโภคต่อเนื่องเกิน สอง เดือน นี่คือสิ่งที่คนที่มีความเสี่ยงอยู่แล้ว หรือมี LDL-c สูง ควรจำกัดการบริโภคไข่ไว้ก่อนนะครับ
แต่เรื่องไข่ก็เหมือนเหรียญสองด้านค่ะ เมื่อเราดูงานวิจัยขนาดใหญ่ที่ติดตามผลผู้คนในระยะยาว observational studies กลับพบว่าการบริโภคไข่ในปริมาณปานกลาง ประมาณวันละหนึ่งฟอง ไม่มีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงโดยรวมของโรคหัวใจและหลอดเลือด หรืออัตราการเสียชีวิตในประชากรที่มีสุขภาพดีทั่วไป
ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ผลวิจัยที่เน้นไปที่ ผู้สูงอายุอายุ เจ็ดสิบ ปีจึ้นขึ้น พบว่ากลุ่มที่กินไข่เป็นประจำ หนึ่งถึงหก ฟองต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากทุกสาเหตุลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์และความเสี่ยงในการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจและหลอดเลือด ลดลงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่กินเลย
วลีเด็ดแรกของวันนี้มาแล้วค่ะ อย่าให้ความกลัวในอดีตมาฉุดรั้งอาหารบำรุงหัวใจของคุณ สำหรับผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดี องค์กร American Heart Association ยังสนับสนุนให้บริโภคได้มากถึงวันละสองฟองเลยนะคะ
ความขัดแย้งนี้เกิดจากหลายปัจจัยครับ โดยเฉพาะเรื่องของผู้บริโภคเอง งานวิจัยเชิงสังเกตมักแสดงความเสี่ยงที่สูงขึ้นของโรคหัวใจและเบาหวานชนิดที่ สอง เฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานอยู่แล้ว เมื่อกินไข่ปริมาณสูง ในบางรายงานระบุมากกว่า สาม ฟองต่อสัปดาห์
นั่นนำเรามาสู่วลีเด็ดที่สองค่ะ ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่มันเทศ แต่เป็นเพื่อนร่วมจานของมัน บ่อยครั้งที่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไข่ แต่เป็นสิ่งที่มากินคู่กัน ลองคิดดูสิคะ ไข่ที่กินคู่กับเบคอนทอดกรอบ แฮมแปรรูป หรืออาหารทอดมันเยิ้มๆ
ในทางกลับกัน งานวิจัย RCTs ที่ศึกษาในผู้ที่มีภาวะ Metabolic Syndrome หรือกลุ่มเสี่ยงสูงต่อเบาหวานและ CVD กลับพบว่าการกินไข่ สองถึงสาม ฟองต่อวัน ให้ผลที่เป็นกลางหรือมีประโยชน์ต่อเครื่องบ่งชี้ทางเมตาบอลิก เช่น ช่วยเพิ่ม HDL-c และลดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งขัดแย้งกับงานวิจัยเชิงสังเกตโดยสิ้นเชิง
เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า ไข่เป็นอาหารที่อัดแน่นด้วยสารอาหารจริง ๆ ค่ะ มันเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง ที่มีกรดอะมิโนครบทั้ง เก้า ชนิด และยังเป็นแหล่งของวิตามิน และแร่ธาตุที่สำคัญหลายอย่าง ที่หลายคนในยุโรปหรือสหราชอาณาจักร มักจะได้รับไม่เพียงพอ เช่นโฟเลต ไอโอดีน และวิตามินดี
และสำหรับพวกเราวัยเก๋าที่สุดยอดของไข่แดงคืออะไรทราบไหมครับ นั่นคือโคลีน โคลีนมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการบำรุงรักษาเซลล์ และการเจริญเติบโต และเป็นสารตั้งต้นสำคัญของสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าอะเซทิลโคลีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อความจำ
แน่นอนว่าวิธีการปรุงอาหารมีผลต่อคุณค่าทางโภชนาการที่แท้จริงค่ะ รูปแบบการปรุง ไข่ต้ม หนึ่ง ฟอง ให้พลังงาน เจ็ดสิบแปด เคแคล ไขมันรวม ห้าจุดสาม กรัม ไขมันอิ่มตัวต่อร้อยกรัม จำนวน สามจุดสาม กรัม ต่อไป ไข่ทอด หนึ่ง ฟอง ให้พลังงาน เก้าสิบ เคแคล ไขมันรวม หกจุดแปด กรัม ไขมันอิ่มตัวต่อร้อยกรัม จำนวน สี่จุดสาม กรัม
ดูจากตารางแล้วไข่ต้มมีแคลอรี่และไขมันรวมที่ต่ำกว่าไข่ทอด และไม่มีไขมันทรานส์เลย แต่ในทางกลับกันไข่ทอดกลับมีวิตามินบางชนิดสูงกว่า เช่น วิตามิน A D E K และมีแร่ธาตุแคลเซียม เหล็ก โพแทสเซียม รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระอย่างลูทีนบวกซีแซนทีน และโอเมก้าสามทับหกที่สูงกว่า
แต่เราต้องไม่ลืมปัจจัยสำคัญที่สุด คือ ไขมันที่ใช้ทอดค่ะ ถ้าคุณทอดไข่ด้วยน้ำมันที่ไม่ดีต่อสุขภาพ หรือเนย บัตเตอร์ มันจะเพิ่มไขมันอิ่มตัว และแคลอรี่เข้าไปอย่างมาก ซึ่งอาจทำให้คุณค่าทางโภชนาการโดยรวมของไข่ทอดลดลง การเลือกน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ จึงเป็นกุญแจสำคัญ แต่ถ้าเน้นการควบคุมแคลอรี่ และไขมันอิ่มตัว ไข่ต้มก็ยังคงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและง่ายที่สุดค่ะ
บทสรุปจากงานวิจัยทั้งหมดนี้บอกเราว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ที่มีสุขภาพดี การบริโภคไข่ในปริมาณที่เหมาะสม มากถึง เจ็ด ฟองต่อสัปดาห์นั้น ปลอดภัยและมีประโยชน์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพวกเราที่อยู่ในวัยที่ต้องการบำรุงสมองและกล้ามเนื้อ
เราไม่ควรหวาดกลัวอาหารที่เราคุ้นเคยค่ะ แต่จงกินมันอย่างฉลาด และเข้าใจบริบทของสุขภาพตัวเอง ถ้าคุณมีภาวะคอเลสเตอรอลสูง หรือเป็นเบาหวานอยู่แล้ว ควรปรึกษาคุณหมอเพื่อจำกัดปริมาณตามความเหมาะสม
ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ดูนะครับ วันนี้คุณจะเปลี่ยนจากการทอดมาเป็นไข่ต้มกี่ฟอง หรือจะลองเพิ่มไข่ดาวในมื้อเช้า เพื่อบูสต์ความจำดูบ้างไหม มาเลือกกินอย่างมีข้อมูล และมีชีวิตที่สดใสยืนยาวไปด้วยกันนะครับ
ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของคุณหรือของคนที่คุณรัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และส่งต่อเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ออกไปนะคะ เพราะเราเชื่อว่าการแบ่งปันความรู้คือการสร้างสุขภาพที่ดีให้กับทุกคนในสังคมค่ะสำหรับวันนี้ลุงแม็กกับป้าแนนซี่ ต้องขอตัวไปนอนหลับให้เต็มที่ก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ